เราจะเดินทางไปดูแมตช์ลิเวอร์พูลนะครับ เปิดแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของไอ้ปืนโตอาร์เซนอล คือถ้าคุณมาแล้วมาดูที่แอนฟิลด์ครั้งแรกนะ คุณไปสนามอื่นจะอะไรวะ มีแค่นี้เหรอ มึงเชียร์แค่นี้เหรอลิเวอร์พูลแม่งแบบโมเมซาร่า ซาร่าบอกว่า ซาร่า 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 ว่าแล้ว ขอแค่ลิเวอร์พูลไม่แพ้คาบ้านพอแล้ววันนี้ ใจนะ
อย่างมาต้องชนะ
ถามว่าชนะไหมก็ไม่รู้ว่าอยากให้ชนะแหละแต่ว่าขอแค่ไม่แพ้คาแอนฟิลด์ก็พอแล้วไม่อยากให้บรรยากาศมันกร่อย สวัสดีทุกคนครับวันนี้กลับมาอีกแล้วนะครับกับ EP นี้อาจจะเปิดด้วยความแปลกตาไปสักนิดนึงนะครับตอนนี้เราอยู่ที่สนามบินหนองงูเห่าหรือว่าสนามบินสุวรรณภูมินะครับผมก็ในรอบเกือบ6 ปีตั้งแต่มีโควิดนะฮะเกือบ6 ปีอย่างต่ำต้องมี4-5 ปีเนี่ย5 ปีนะฮะเราจะเดินทางไปต่างประเทศก็รู้สึกตื่นเต้นเหมือนกันนะครับเราจะเดินทางไปดูแมตช์ลิเวอร์พูลนะครับเปิดแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของ ว่าที่แชมป์พรีเมียร์ลีกไอ้ปืนโตอาร์เซนอล นะครับ และ คนที่ร่วมทริปกับเราเนี่ยไม่ใช่ธรรมดาบอกเลยเป็น เขาเรียกอะไรอีเวนเซอร์อีเวนเซ่
อินฟลูเอนเซอร์
ฮะ
อินฟลูเอนเซอร์
อินฟลูเอนเซอร์คืออะไร
ไม่รู้เหมือนกันรู้แต่
อินฟลูเอนเซอร์
ยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์
ยูทูบเบอร์นะครับซึ่งมีคนติดตาม เยอะมากนะครับมีแฟนคลับเขาเยอะมากนะฮะแต่เขาก็เป็นเพื่อนของหนูเองนะฮะเคยร่วมงานกันนานแล้วน่าจะมา10 กว่าปีเพื่อนเก่าเพื่อนแก่เคยร่วมงานกันเล่นหนังนะครับ ยังไม่เฉลยนะว่าเป็นใคร ฮะ
บอบู
ใช่แล้วก็เล่นสายหนังกับบอบูจะบ้าหรือไง10 กว่าปีอะนี่คือ
20 20
จริงป่ะ
20
นี่เขาเรียกว่าเพื่อนเก่าเพื่อนเก่าเพื่อนแก่
เฮ้ย 15 เออ
<laughs> ไม่รู้ว่าเขาจะต้อนรับอาเหมือนเดิมหรือเปล่าแต่นี่เหมือนเดิมเหมือนเดิม
อาแล้วเหรอเดี๋ยวนี้อาแล้วเหรอไม่ไม่
นี่หลานกู
อ๋อแต่ก่อนนี้ไม่เคยได้ยินคำว่าอานะได้ยินแต่คำว่าหนู
หลานกู ไม่ใช่ก็เป็นกูจะเรียกไงก็เขาเรียกกูอา
เนี่ย นี่เป็นหลานเหรอ
ลูกพี่ชายคนโต
จริงเหรอ
จริง
อายุเท่าไหร่เนี่ย
ยิบ
เฮีย
<laughs>
นึกว่า35 ล้อเล่นล้อเล่น
เฮ้ยอะไรเนี่ย
ไม่ล้อเล่น
<laughs> คือต้องบอกกันว่าหลานกูเขาติดตามมึงตลอดเลย
จริงเหรอ
ก็นี่เขาทำช่องให้กูแบบ ที่พวกแคคตรงแคคตัสเนี่ยหลานก็เป็นคนตัดต่อหลานทำเองหมดทุกอย่าง
นี่25แล้วทำไมมึงดู15อยู่เลยเนี่ย
โถ่
เป็นไงบ้าง
คิดถึงที่หมาย ฝากด้วยนะไปต่างประเทศดูแลกูด้วย
เดี๋ยวนี้เชียร์ลิเวอร์พูลเลยเหรอแต่ก่อนเชียร์แมนยูไม่เหรอ
เฮ้ยไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว อันนี้เชียร์ยูเวนตุส
เออใช่
จำได้
ยังดี
ยูเวนตุสยูเวนตุส
เป็นไงบ้าง ไม่เจอนานมาก
คิดถึงคิดถึงคิดถึงสบายดี
สบายดีป่ะ คิดถึงเหมือนกัน
วันหลังไปหาได้ไหมดูถ้าไปดูบอลเนี่ยไปดูบอลที่บ้านด้วยได้ไหม
ได้มาดิ
นะ
มาได้
เดี๋ยวไปด้วยไปด้วยไปด้วยอยากไปชอบดูบอล
ได้ มาดูได้เลยเดี๋ยวมาดูโปรเจคเตอร์กันดูไลฟ์กัน
โอเคโอเคโอเคนะนี่ฮะเพื่อนของอาเองเพื่อนของหนูเอง นะครับ
เนี่ยต้องหนูดิ
<laughs> ก็พูดกับคนดูก็หนูไง
อ๋อ
แล้วกูพูดกับหลานจะให้อาค่ะน้องจ๊อบครับ
หนู
<laughs> ชิบหายหลานชื่อจ๊อบ
หลานชื่ออะไร อ๋อโอเค
JOB เดี๋ยวทริปเนี้ยคงได้เห็นกันเรื่อยๆ
แน่นอน
นะก็เอาเก็บภาพมาฝาก คนที่ติดตามกูเขาก็ทำแคคตัสนั่นแหละส่วนใหญ่
ได้อันนี้แตะแอนฟิลด์ถึงไหมเนี่ย ฮะถ้าไม่ถึง
<laughs> บูลลี่บูลลี่มันบูลลี่หนู
ถ้าไม่ได้บูลลี่ถ้าไม่ถึงเดี๋ยวผมอุ้มขึ้นให้
เอ้ยอย่างนี้ใช่ดิใช่ดิ
ใช่ไหมจะมาอย่างนี้ไม่ได้
<laughs> เดี๋ยวเจอกัน และตอนนี้นะครับ เราก็ อยู่บนเครื่อง สายการบินอะไร
กาตาร์
กาตาร์แอมเวย์แอร์ไลน์ สายการบินกาตาร์
กาตาร์ใช้แอร์ ไม่ใช่
ไม่ใช่
ตื่นเต้น ไป
<laughs>
อังกฤษครั้งแรก
ครั้งแรกไหมไปดูบอล
ไปดูบอลครั้งแรก
ครั้งแรกนะ ในชีวิตเคยไปต่างประเทศมีที่ไหนบ้าง
เคยไปแค่ เวียดนามแล้วก็เกาหลี
กับ เกาหลีใช่ไหมเกาหลีที่ไปกับอาใช่ปะ
แต่นั้นมันเด็กแล้ว
ตอนนั้นเด็ก
มันก็ไม่หนุกเท่าไหร่เพราะมันเด็ก
ตอนนี้โต
อันนี้โตละ
นะโตแล้วก็
แล้วก็ไปครั้งแรก
เป็นครั้งแรกที่เดินน่าจะ นั่งเครื่องบินยาวๆครั้งแรกนะ
อันนี้มันกี่ชั่วโมง
12 ต่อคือ14 ชั่วโมง ไปลงกาตาร์ก่อนไปลงดูไบ นะครับ7 ชั่วโมงแล้วก็จากดูไบไปอังกฤษอีก7 ชั่วโมง นะครับได้ไปดูแมตช์ ก็ถือว่าบิ๊กแมตช์นะ
ลิเวอร์พูลอาร์เซนอล
ก็คือเป็นแมตช์ที่ มีความหมายทั้งสองทีม ทั้ง ลิเวอร์พูลก็ต้องการ3 แต้มเพื่อ ไล่ล่าไปในพื้นที่ ยุโรปอาร์เซนอลก็ถ้าได้3 แต้มก็จะหนีแมนเชสเตอร์ซิตี้ไป
ก็แชมป์จะชัวร์แล้วล่ะ
มันก็ตัดสินนะน่าจะมันเราได้ดู
คิดว่าเป็นไงชนะไหม
ไม่อยากเจิมอ่ะ ขอแค่ไม่แพ้ก็พอ นะไม่อยากเจิม
ไม่แพ้นะ
แล้วเนี่ยเดี๋ยวไปถึงปุ๊บเนี่ยต้องถอดเสื้อนะ ต้องถอดเสื้อ
แต่ใส่มามันก็เหมือนเจิมแล้ว
ไม่ใช่ไม่ได้ใส่ดู
อ๋อแค่ใส่แบบกันหนาวใช่
แค่ใส่ กันหนาวปกติถ้าใส่ดูนี่ลิเวอร์พูลไม่รอดไม่เคยใส่เสื้อดูบอลเลยไม่เคยใส่เสื้อลิเวอร์พูลดูบอลจะสังเกตใส่บาเยิร์นใส่ดอร์ทมุนด์แมนยูก็ใส่ แต่ไม่ใส่ลิเวอร์พูลอ่ะก็เดี๋ยว หลังจากที่เราเจอกับพี่ฟานแล้วนะก็ไปกินข้าวกินปลาเชื่อยังว่าอาเป็นเพื่อนกับไอ้ฟาน
จริง
ตอนแรกหนูบอกหลานว่าจ๊อบสเตฟานกับอาเนี่ยเพื่อนกันมันฮะแล้วก็ ก็ได้มีโอกาสนะไปดูบอลกับเพื่อน แล้วแม่งพอดีมากนะหนูเคยถ่ายหนังกับสเตฟานเกือบ20 ปีแล้ว15-16 ปี
ชื่อเรื่อง
คู่ก๊วนป่วนเมษาหนังฉายช่วงสงกรานต์และเนี้ย เราเดินทางวันที่8 เมษาเราไปอังกฤษกันนะฮะในช่วงเทศกาลสงกรานต์กับสเตฟานไม่เหมือนแดจาวู กลับมาอีกครั้งเดี๋ยวดูว่าความสนุกสนานจะเป็นยังไงก็อาจจะมีมาให้ฝากลูกเพจ
เดี๋ยวถ่ายดูเรื่อยๆ
ฝากใน YouTube ทุกๆคนนะฮะก็จะเห็น เหมือนกับเบลิตี้นะ
หลายคนถามตากล้องใคร นี่
<laughs> จะเป็นตากล้องนะฮะคนตัดด้วย นะครับ
ใช่
ก็เดี๋ยวจะถ่าย ให้ดูเรื่อยๆว่าความเป็นอยู่อะไรยังไงเราเจออะไรกันบ้างนะฮะก็เดี๋ยวไปถึงเราจะพยายามถ่ายเยอะที่สุดจะพยายามถ่ายเยอะที่สุดนะครับโดยฝีมือการถ่ายจากทั้งจ๊อบแล้วก็ของโกะเป็นกำลังใจให้กับลิเวอร์พูลด้วยเจอกันที่ดูไบจ้ะ ใช่ เราอยากไปที่ไหนก็ไป <laughs> ตอนนี้อยู่ที่
นี่เราอยู่ไหนละ
ประเทศไม่มีกิ่ง
ประเทศอะไร
ดูไบ
เฮ้ มันไม่มีกลิ่นไง
<laughs> ไม่มีกิ่งไงมีแต่ใบให้ดูใบ ก็เนี่ยดูป้ายก็รู้ สมสิ่งจงหงอจริงหอย
อันนี้จีนปะ
เออใช่ใช่ <laughs> ช่วงเพิ่งตื่นก็อะไรก็เอาไปก่อน เมื่อกี้เล่นมุกกระหลาดก่อนเราอยู่ประเทศไม่มีกิ่ง ถามกูดิถามกูดิ
ไม่มีกลิ่นอะไรวะ
ดูไบ
อ๋อไอ้สัส
<laughs>
ดูไบไง
ประเทศไม่มีกิ่ง มีแต่ใบไงมันดูใบ
นี่แสดงว่านอนนานแล้วนะ
นอนโอ้โหนอนอย่างเดียวเลย
นี่ตำนานตลกไทยนะเว้ย
ผมเห็น ผมหันไปหลับเลยแป๊บเดียวเอง
นี่มันตำนานตลกไทยนะเว้ย
จริง นอนอย่างเดียวเลยชีวิตอะแม่งเหมือนอยู่ประเทศไทยแล้วไม่ได้นอนนะกูอะ ถามไอ้จ๊อบได้อยู่บนรถด้วยนะคือแบบแค่ดีดนิ้วเหมือนธานอสอะแปะนี่แบบ ไปแล้ว เป็นคน ไวไป โยนอะไรก็ไม่รู้ น้องเอ๋ยน้องเอ๋ยนี่ให้เกียรติน้อง กูต้องเล่นใช่ไหมเนี่ย เอากูหลับแล้วกันไม่เล่นคุยกัน ช่องอาเนี่ยคุยกับพี่ปานด้วยนะกูจะนอนละ เอ้ย อะไรวะปิดเสื้อต้องไปดับดุล
ก็พี่สร้างตำนานมาแบบนั้น
บอกเลยว่า
เหยียบอังกฤษครั้งแรกเลยพี่
ถ้าคุณมาดูที่แอนฟิลด์แล้วนะคุณจะไม่อยากไปสนามใหม่แล้วเพราะว่าแอนฟิลด์แม่งขลังที่สุดในโลกเอาว่าในโลก
ตัดภาพมาที่พี่ฟัง
แฟนลิเวอร์พูลอะ
ไม่อันนี้
ถ้าพูดกันผมก็ไม่รู้สึกอะไรเลยนะ
พูดจากใจนะ ตอนมาอังกฤษ 3-4 รอบแล้วไปทั้งเซนต์เจมส์ปาร์ค ไปทั้งโอลด์แทรฟฟอร์ดเอมิเรตสเตเดียม ไปที่อาร์เซนอล ไปที่สนามสเปอร์ ไปที่สนามเชลซีทุกสนามในลอนดอนไปมาเกือบหมดแล้ว ไม่มีที่ไหนคือเขาจะเฮก็ต่อเมื่อเวลาดูบอลไหมคะ เวลาเขาแทงช่องหลุดไปเงี้ยคนจะฮือเงี้ยแต่ลิเวอร์พูลนะตลอดทั้ง90 นาทีไม่มีนิ่งมันจะมีอยู่ฝั่งหนึ่งอะถามเนี่ยถาม
ไม่แต่ลิเวอร์พูลมันก็ นั่นมันก็จะ
จริง มันคือถ้าคุณมาแล้วมาดูที่แอนฟิลด์ครั้งแรกนะคุณไปสนามอื่นจะอะไรวะ มีแค่นี้เหรอมันเชียร์แค่นี้เหรอลิเวอร์พูลแม่งแบบกระหึ่ม
ตอนนี้เราถึงลิเวอร์พูลแล้วนะกำลังอยู่โรงแรมเนี่ยบริทาเนีย
ข้างหลังคือ
อเดลฟีโฮเทล
แต่ถ้าคือไม่หนาวอะหนาวไอ้เหี้ย
นี่เราอยู่ที่ลิเวอร์พูลเลยนะโก๊ะตี๋โคตรตื่นเต้นหนาวไหม
ไม่ลิเวอร์พูลเหมือนบ้านเกิดจริง
มันเกิดลิเวอร์พูลเหรอ
ใช่
ทำไมซื้อ
ทำไมซื้อนะ
หนาว
ทำไมซื้อนะ
มึงอยู่ได้ยังไงเสื้อตัวเดียวเนี่ย มึงอยู่ได้ยังไงกูอยากรู้ไอ้สัส
กูเกิดลิเวอร์พูลเหรอเล่น
โอ้ย
เดี๋ยวคราวนี้ไม่คิ้วกูแฟนลิเวอร์พูลอีก แต่ผมจะบอกให้นะว่ามาลิเวอร์พูลเนี่ยอย่างแรกเลยนะที่ต้องไปนะซ่อง <laughs> ไม่ใช่ไปกินพวกเคบับ fish and chips อร่อยสัส
เออใช่เป็น
เคบับกับ fish and chips อร่อยมากแล้วบอกให้นะที่อังกฤษแม่งแปลกเว้ยร้านอาหารจีนฝรั่งทำร้านอาหาร fish and chips จีนทำ
ใช่
แล้วร้านอาหารไอ้พวกแบบเคบับนู่นนี่อ่ะคนไทย จริงแม่งแบบสลับ ไม่แต่จริงเคบับแม่งอร่อยเว้ยเพราะว่ามันจะเป็นแบบว่าเขาเอาเนื้อหมูเคบับอ่ะแล้วก็มันจะมีแบบมายองเนสเยอะๆแล้วก็ใส่ไว้ในแบบ
กล้องดีนะกล้องกูมีการสั่นแต่หลานกูอยู่เนี่ย
น่ากิน ถ่ายดูดิมือสั่นคือที่การสั่นไม่ได้การอะไรนะการไอ้เฮียจ๊อบการไอ้เฮียจ๊อบมือหนาว
อันนี้พยายาม พยายามประคอง
แต่เรามาถึงแล้วเนี่ยแหละ happy เดี๋ยวเราจะไปดูนักเตะก่อนที่โรงแรม
โรงแรม
แล้วหลังจาก
ขอให้เจอใครคนใดคนหนึ่งนะ
เคอร์ติสโจน
เมื่อแต่เฮียเลยนะ
ออกเหล็ก
ไม่เอา
เอาอย่างนี้นะถ้าเคอร์ติสโจนเดินมาอย่างเงี้ยมึงทำไงสมมติเคอร์ติสโจนเดินมาอย่างเงี้ยถ้าเคอร์ติสโจน
เฮ้ยอยู่ ลิเวอร์พูล get out
โอ้โหอย่างนี้เลย เหรอ
get out เลย
ไป
โอ้ยไปขึ้นห้องก่อน
อันนี้เดี๋ยวเราไปไหนกัน
ไปดูลิเวอร์พูล ไปดูนักเตะลิเวอร์พูลเพราะว่า เราจะไปอยู่ในโซนที่โรงแรมที่นักเตะลิเวอร์พูลคือลิเวอร์พูล
อ้าว
เล่นปะเนี่ยเล่น
เล่นดิ
เล่นใช่ไหม
มองกล้องตามองกล้องอยู่ไม่ได้มอง เป็นไงบ้าง
หนาวจริง
ฮะ
อากาศดีมาก
ดีไหม
ใช่
ครั้งแรก
ครั้งแรกที่มาแบบ
รู้สึกไงบ้าง
ตื่นเต้นมาก เหมือนแบบ ไม่เคยมาไง
แต่อาไม่ได้ตื่นเต้นว่าอาเคยมาแล้ว
ใช่
อาเคยมา หลายครั้งแล้วอังกฤษเอามาอังกฤษไม่น่าต่ำกว่า 7-8 เที่ยวดูแมนเชสเตอร์ดูลิเวอร์พูลดูเลสเตอร์ แล้วก็มาทั้งมาเองมาทัวร์คืออากาศเย็นๆอ่ะ เดินมันจะไม่ค่อย
เนี่ยถ้าอย่างเงี้ย เดินไปไหนก็ได้หมด
ก็ใช่ไง
ใช่
ถึงบอกไง ว่าที่ต่างประเทศอ่ะเดินลองบ้านเราเดินสัก500 เมตรเนี่ย
อย่าว่าจะเดินเลย
ไข่เหนียวอ่ะ
แค่ก้าวออกจากบ้านนะ โอ้
อุ้ย นี่ ดูอะไรกันไม่รู้
ไปเดี๋ยวเราไปรอ ดูนักเตะ
ใช่ใช่ไม่รู้ได้เจอป่ะนะ ไม่รู้จะได้เจอ
แต่อยากเจอใกล้ๆอ่ะ
ฮะ
อยากเจอใกล้ๆ
อยากเห็นใกล้ๆนะ
เทียโก้ ซาร่า ซาร่า
เจอกันครับ Thank you so much. Take a photo. I love Jürgen Klopp. สวัสดีครับ คุ้มแล้วนะจ๊อบจ๊อบ
แฟนลิเวอร์พูลรู้สึกไงบ้างครับ
คุ้มแล้ว
เฮ้ยกูไม่ใช่
อ๋อ
คุ้มแล้วคุ้มแล้ว
ไอเนี่ยคุ้มเลย
น้ำตาไหลอะ
คุ้มแล้ว ขอพูดใส่รองเท้าก่อนดูดิ
เป็นไง ฟินไหม
เสื้อตัวนี้จะ ปักทับแล้วก็จะเก็บเข้าแกลเลอรี่ โอ้โหแม่งอาคิดถูกที่ใส่เสื้อลิเวอร์พูลมาจริงๆแล้วหนูไม่เคยใส่เสื้อลิเวอร์พูลดูลิเวอร์พูลมานานมาก วันนี้เนี่ยเดี๋ยวจะถอดนะ เดี๋ยวพอเซ็นเสร็จเพื่อจะถอดเพื่อจะไปปักไม่ใส่ เพราะถือเคสเพราะใส่เสื้อดูลิเวอร์พูลทีไรแพ้ทุกทีก็เลยว่าเดี๋ยวจะถอดนะฮะถอดเสื้อตัวนี้เก็บ นะครับแล้วก็ ใส่เสื้อตัวนี้นะ <laughs> ฟิน บอกเลยว่าทริปนี้ฟิน จบที่สุด สุดๆแล้วในชีวิต
เจอกันอีกที เดี๋ยวเจอกันอีกทีในสนาม
เดี๋ยวเจอที่ในสนาม ฮะ ตอนนี้เราอยู่หน้าสนามแอนฟิลด์นะครับซึ่งบอกเลยว่า หนูมาครั้งล่าสุดเนี่ยมาตอนที่สนามเก่า ตอนที่เป็นสนามใหม่อัฒจันทร์ใหม่เนี่ยยังไม่เคยมาอันนี้จะตื่นตาตื่นใจมากอันนี้เป็น เขาเรียกอะไรอ่ะไอ shop เป็น shop ที่เปิดใหม่เป็น shop ใหม่ใหญ่มากสมัยก่อนลิเวอร์พูลเป็น shop เล็กๆนะครับแต่ว่า เปลี่ยนแปลกตาไปเยอะมากอะไรที่ขึ้นใหม่เนี่ยฝั่งเนี้ยฝั่ง stadium ขึ้นใหม่นะครับ ก็ถือว่า ตื่นตาตื่นใจเพราะว่าเคยมาแต่สนามเก่าเคยมาแต่ shop เก่า shop เก่าจะเล็กๆหน่อยนะฮะตู้แมนยูก็ไม่ได้แต่ว่าตอนนี้บอกเลยว่า ตอนนี้ปิดแล้วนะครับก็ shop เดี๋ยวพรุ่งนี้มานะฮะเราจะมาทัวร์สนามพรุ่งนี้แล้วก็ จะมาซื้อเสื้อผ้านะฮะซื้อเสื้อซื้ออะไรฝาก แฟนๆลิเวอร์พูลพรุ่งนี้นะครับวันนี้ก็ เข้าไปดูนะฮะก็ขอให้ enjoy the game แล้วขอให้เกมการแข่งขันเป็นไปอย่างที่เราคาดนะครับ ขอแค่ลิเวอร์พูลไม่แพ้คาบ้านพอแล้ววันนี้ ใจนะ
อย่างมาต้องชนะ
ถามว่าชนะไหมก็ไม่รู้ว่าอยากให้ชนะแหละแต่ว่าขอแค่ไม่แพ้คาแอนฟิลด์ก็พอแล้วไม่อยากให้บรรยากาศมันกร่อย
อะไรนะเมื่อกี้อะไรนะ
คือชอบคือชื่นชอบเทรนต์มากตั้งแต่เป็นเยาวชนขึ้นมาก็เหมือนมาคัสแรชฟอร์ดอ่ะเป็นแบบว่าเด็กนักเรียนสะพายกระเป๋า
ใส่กระเป๋าตึ๊กเด็กตึ๊กเด็ก
ไปเอ้ยพอแบบว่าพอเตะบอลเสร็จซ้อมมันเสร็จก็ต้องไปเรียน พอเลิกจากเรียนมาก็ซ้อมบอล ทั้งเทรนต์แล้วก็แรชฟอร์ดแล้วเป็นไงพอแรชฟอร์ดไปเจอป็อกบาเจอลินการ์ดไอ้ นั่น
บินบินอ่ะ
แรชฟอร์ด <laughs> บินบินบิน เฮ้เฮ้เฮ้เทรนต์เนี่ยตั้งแต่ถักหัวหยิกนี่หมาไม่แดก หลังมาติดแอคไปหน่อยตั้งแต่ถักผมนี่แอคเหลือเกิน ถักผมมานี่แอคแอคมันจะแอคเต็มที่แล้วนะ คือเราเข้ามาแล้วบอกเลยว่า ตั๋ววันนี้วิวดีมากๆเพราะว่าเห็นทั้งสองฝั่งและเห็นการบุกด้วยเนี่ย เห็นการบุกทุกอย่าง
ชัดมาก
และที่สำคัญคืออยากจะบอกว่า ขออนุญาตนะ เราโชว์ตรงหน้าร้านไม่ได้เอาเฮียหาย แน่
เออไม่ต้องโชว์ไม่ต้องโชว์
<laughs> ไม่ต้องโชว์แต่ไม่สนับสนุนในการเล่นการพนันแต่ว่ามาถึงสนามแล้วเราต้องมีหยอดนิดนึง จัดไป20 ปอนด์นะครับ ลิเวอร์พูลชนะ 3-1 10 ปอนด์และโมเมดซาร่ายิง every time อีก10 ปอนด์ เดี๋ยวดูกันว่าเราจะบวกไหม นะฮะเราจะบวกไหมโอ้โหวิวนี่วิวดีสุดๆดีที่สุด
ดีมาก อากาศ
เย็ดแค่ คือ ดีมากวิวนี่ดีมาก โมเมซาร่า ซาร่าบอกว่า ซาร่า ซาร่า ซาร่าซาร่าว่าแล้ว โมเมซาร่า ซาร่าเฮ้ย บอกแล้วซาร่าซาร่าซาร่า
ได้แล้วนะอย่างนี้ได้แล้วนะ
วันนี้นะครับก็วันแรกนะเรา ลงเครื่องที่แมนเชสเตอร์แล้วก็มาดูบอล
ใช่
วันแรกเลยนะฮะวันนี้ก็จบไป1 EP นะ 2-2 บอกแล้วบอกกับสเตฟานแล้วว่า
2-2 ไม่แพ้พอ
ขอไม่แพ้พอแล้วนะครับ
ไม่แพ้คาบ้านพอ
เพราะว่าแมตช์สุดท้ายที่ดูลิเวอร์พูลสดๆก็คือแมตช์ที่เจอราร์ดลื่น ปีนั้นไม่เอาดิอย่าล้อดิ เอ้ย
ไม่ได้ล้อแต่คือ
ไม่เอาอ่ะ
โก๊ะตี๋โชคดีมากนะแมตช์สุดท้ายเขาดูอ่ะเขาดูแมตช์ที่เจอหลาดลื่นแต่เขาไม่ได้ดูเจอหลาดลื่น
ไม่เห็นไม่เห็น
เพราะมันเห็นกระแดกแม่งหันไปเอาแต่อาหารมากินเจอหลาดลื่นไปแล้วเดมบาหลุดไปมันหันกลับมาเดมบายิงพอดีเลย
ไม่ใช่คือมันอยู่ในเล้า VIP แล้วก็จะเอาอาหารมาเสิร์ฟ ถ้าไม่กินอาหารเนี่ยเขาเสิร์ฟอย่างต่อไปไม่ได้ทีมงานเขาถามไอ้พนักงานเขาถามว่าเอ้ย you จะกินไหมเราก็ด้วยความรำคาญ
เพื่อจะได้ให้เขามาเสิร์ฟใหม่ใช่ไหม
เราก็คว้ามาหยิบเฟรนช์ฟรายเข้าปากปั๊บหันกลับมาไอ้สัตว์เป็นว่าบาหลุดเดียว
เจมบายิงแล้ว แล้วโก๊ะตี๋อ่ะยังไม่รู้เลยว่าเจอหลาลื่นเพราะว่าที่แอนฟิลด์ไม่มีจอ
ใช่ ใช่
มันจะไม่มีจอมันบอกว่ามันทำลายสมาธินักเตะ
ใช่ ใช่
มันมารู้ทีหลังรู้ตอนไหน
ก็ ออกมาเนี่ยมีแต่คนพูดว่าเจอหลานลื่นเจอหลานลื่นหรอกลื่นตรงไหนวะแล้วพอมาเจอมาเห็นแบบ
ไอ้ลื่นเนี่ย มาดูข่าวทีหลัง
มาดูข่าวพวกมีอะไรเงี้ยก็เลยแบบ
ลงเต็ม IG อ่ะ
ก็นั่งร้องไห้อยู่สวนสาธารณะเนี่ย
เต็มเฟซอ่ะเต็มฟีดเฟซอ่ะ
นั่งร้องไห้แบบโอ้โหแบบก็เลยแบบนั่นคือแมตช์สุดท้ายที่มาดูลิเวอร์พูลและนี่คือ
แล้วไม่ได้ร้องให้แบบน้ำตาซึมนั้นร้องอย่างเงี้ยใช่ป่ะ
มึงพูดเหมือนมึงเห็นกูอ่ะ
อ้าวก็มึงร้องไงกูไม่เคยมึงร้องเป็นพระเอก
<laughs> ใช่
MV อ่ะกูเห็นกูรู้มึงร้องเป็นเด็กอ่ะ
โอเคก็ถือว่า happy แล้วกันวันนี้นะฮะ2-2ก็ถือว่าโอเค
ไปไปเลยไปไปดีกว่า
<laughs> อ่ะวันนี้ ไปหาข้าวกินดีกว่านะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปไหนอะไรยังไงติดตาม EP ต่อไป
พรุ่งนี้เราไปดู3สนามเลยเว้ย
อ่ะมีอะไรบ้าง
มีแอนฟิลด์
แอนฟิลด์โอลด์แทรฟฟอร์ด
แล้วก็โอลด์แทฟฟอร์ดแล้วก็เอติฮัด
แล้วก็เอติฮัดสเตเดียมฝากติดตาม
ใช่
EP นี้
สุภาชลาศัยด้วยราชมังด้วย
ราชมังคลาแล้วก็ไปเมืองทองธานี SCG อะไรของมึงเนี่ย
เออใช่ไม่ใช่ทุยไป
ไป